โอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง เอ็ม เค ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับกับวันที่ สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พาพี่พาน้องมาชม งัวนะครับมื้อนี้ งัวกับควายนะครับมื้อนี้ เอา พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมา ชมงัวแม่ใหญ่ๆนะครับนี่ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับนี่ ร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกนี่นะครับนี่ ครับงัวมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อ ถ่ายไหม ครับถ่ายใหญ่ดีนะครับเด้อแข้งขาดีหางเล็กหางลามดีนะครับงัวตัวนี้ หน้าตาดีงัวลูกกระทบนะครับสีบด เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพันนะครับนี่ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับงัวเฟียมใหญ่ๆเลยครับรับประกันขาทกขาถอนมันลูกออกนะครับ นี่ครับลูกคางจมลูกคางสุดนะครับมาขึ้นได้พี่น้องรับประกันให้พี่ให้น้องนะครับ นี่ครับออกไปใส่ปอแดงๆเนาะ คือสีใหญ่ดีเงาว่ามันรถไฟ เงาก็นี่กับรถพ่วงว่าสัตว์จ้าออกว่าดี นี่เลยครับเอาทายางก็ดีนะครับนี่ ยืนยกดีครับนี่ ว่าเฟรมใหญ่ๆได้ครับ เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้นะครับสนใจติดต่อมา ได้นะครับเด้อศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับ ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับว่าอยู่อำเภอเมืองสารคามนะครับเด้อ อยากมาเบิ่งตัวจริงกะติดต่อมาได้นะครับ ครับ เล็บก็ดีเด้อพี่น้อง หางก็ดีท้ายก็ดี เอาครับจบลงไปครับงัวครับต่อไปเป็นควายครับบัดนี้ นี่ครับ หวัดดีครับนายห้อย
สวัสดีครับผม
ดีครับป้าดมันคือมีควายงามแต่ครับนี่ ควายแม่ลูกเนาะ
ครับผม
ลูกแม่หรือลูกผู้แล้ว
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ได้อครับเด้อแม่มีลูกมาแล้วจักตัวน้อยนี่
ตัวเดียวครับ
แม่มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อควายลูกแม่ควายลูกแรกเลยครับนี่ เอา เลิกๆอ่างๆดีเด้อครับเด้อหางกับบ่ถือว่าเขินหลายเด้อครับนี่ หางกัด พอดีนะครับ ถ่ายดีนะครับ เรียบดี ลูกตัวเมียนะครับประมาณจักเดือนเนาะ
ก็ สามสี่เดือนนี่นะครับผม
สามเดือนที่เดือนนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดกำลังมองหา กล้วย แม่ บอกแม่โค้งสางดีๆนะครับราคาเปิดไว้ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นครับ
เปิดไว้ในราคาหกหมื่นนะครับเด้อ ราคานี่ต่อรองได้บ่
ได้ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ เอาไปใส่หญ้าเด้อพี่น้องฝนตกแล้วผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับนี่กินบ่เรียกนะครับเบื้องแน่ผมแปลนเบิ่งหรอคนมาลามไว้นี่ นี่ครับมีเบอร์ติดต่อบ่นอครับ แมนครับ
นี่ครับผม
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าศูนย์สองครับซื้อหยังนอครับในห้อย
ต้นครับ
ซื้อต้นนะครับเด้อ เอาจบลงไปครับคู่หนึ่งครับ เปิดไว้ราคาหกหมื่นนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ควายแม่ใหญ่ๆอ่างๆ ไปเลี้ยงนะครับสูงเท่าไหร่ก่อนฮะ
สูงร้อยสามสิบสองครับผมตัวนี้
สูงร้อยสามสิบสองนะครับควายแม่นี่ครับนี่ เอาไปใส่หญ้าคือสิตัวใหญ่ดีเนาะ นี่ครับ บ่เรียกหญ้า เอาอีกคู่หนึ่งนะครับยังมีอีกอยู่ครับนี่ นี่ตัวนี้กับลูกแม่คือกันบ่
ครับผมลูกแม่กันครับผม
จูงออกมาเบิ้งทางพี่นะครับนี่แดดๆจังหน่อยนะ นี่เด้อครับลูกสาวเด้อครับ สามเดือนสี่เดือน ตัวนี้ก็เนื้อหนังดีนะครับนี่ หน้าตาดีสีดีนะครับผิวพรรณดี คลองละครับบัดนี้คลองแล้ว นี่ครับลูกสาวคือกัน
ครับผมลูกสาวกัน
ลูกตัวเมียคือกันนะครับนี่ครับ
เฮ้ยลงมา
นี่ครับเอา ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ร้อยสามสิบครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบนะครับเนื้อหนังดีสีดีนะครับ เล็บดี ตัวเง่าดีนะครับตัวนี้เด้อหน้าตาก็ดีควายลูกแรกเนาะ
ครับผม
ควายลูกแรกนะครับเด้อเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นด้วยกันครับผม
หกหมื่นซ้ำกันนะครับเด้อสองตัวนี่ครับสองคู่นี่ ค่ะเพิ่นอยากได้เป็นคู่กับมีราคาคุยกันได้เนาะ
ครับผม
มีราคาคุยกันได้อยู่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจติดต่อมาเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าศูนย์สองนะครับติดต่อก็ได้เบอร์ก็ได้เฟซมีบ่
เรียกกะเดชณรงค์วรรณวิชิตครับภาษาอังกฤษ
เดชนรงค์วรรณวิชิตนะครับเด้อเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดอยากได้ควายหรืองัวไปเลี้ยงนะครับติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรเนี่ยนะครับเด้อ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงอยู่ไสก็ครับนี่ควายอยู่ไส
อยู่สารคามครับ
อยู่สารคามนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อทางช่อง เอ็ม เค ชาแนล นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ